สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุง มันจะแบ่งมาเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเรา การเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัคร แล้วก็เราขอร้องให้คุณช่วยซื้อประกันอุบัติเหตุกับตัวคุณเอง ในเบี้ยสัก สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ บาท คุณก็เป็นสมาชิกเราละ พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัย หรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันภัย เราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกอาจจะลดให้คุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ย โดยตรง สองหมื่น บาท คุณเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม คุณก็ได้ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือแทนที่จะจ่าย สองหมื่น ก็จ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเรา ก็สมาชิกก็ได้ลด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหมือนกัน ลดไป สองพันสี่ร้อย คุณก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ สองร้อย บาท หรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนำคุณก็มีรายได้แล้ว แล้วทำให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วย คุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้ นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกัน แล้วก็ไปสอบบัตร พอสอบบัตรนายหน้าได้ อันนี้คุณขายประกันไปได้ละ เพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้า แต่ถ้าพอคุณสอบบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้ละ เราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายเลยนั้นบัตรนายหน้าพอคุณสอบปุ๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตนะเพราะฉะนั้นบ้านเรานะคนที่จะทำอาชีพนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้า